คันพี่น้องเฮาชาวอีสานบ่ซอยกันปกป้องไว้ สงสัยพ่อใหญ่พีระพันธุ์คือสิบ่รอด เพราะว่าคุณพีระพันธุ์นี่เรากำลังต่อสู้อย่างเต็มที่ ที่จะกอบกู้พลังงานให้กลับมาเป็นของคนไทย ให้เฮาได้ใช้พลังงานในราคาที่สมเหตุสมผล ราคาบ่แพงเกินไปบ่แม่นผูกขาดเอาไว้อยู่แต่กับนายทุน พี่น้องก็ไปเช็คข้อมูลอยู่ไสก็ได้ พ่อใหญ่พีระพันธุ์เล่าป้องกันไว้ มีคนสิไปเซ็นสัญญาผูกมัดให้เฮาซื้อไฟฟ้า สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ นั่นก็แปลว่าเฮาต้องจ่ายค่าไฟแพงไปอีก ยี่สิบห้า ปี จนลูกจนหลานเฮา คุณพีระพันธุ์เราบ่ยอม เรายกเลิกสัญญานี่ เราบอกว่าต้องมีการตรวจสอบใหม่ หรืออย่างกรณีเหมืองแม่เมาะลำปาง ก็มีคนพยายามงุบงิบจัดหัวกัน พากันไปขนถ่านหินลิกไนต์จ้างเหมากันไป เจ็ดพัน กว่าล้าน คุณพีระพันธุ์บอกว่าเอ้ยมันบ่สมเหตุสมผลมันแพงเกินไป แบบนี้ประชาชนคนไทยเสียผลประโยชน์ เราก็ระงับโครงการเอาไว้ แล้วเราก็ตั้งให้ผู้การเรวัต พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรพี่น้อง มาเป็นประธานกรรมการตรวจสอบ ท่านเรวัตนี่เบิดประเทศนี่บ่มีไผบ่ฮู้ดอกว่าเล่านี่ล่ะคือนายตำรวจน้ำดี นายตำรวจตรงชิ้นผู้หนึ่งคนสำคัญของประเทศไทย คันพ่อใหญ่พีระพันธุ์เรามีนอกมีในไผสิไปกล้ามาตั้งพ่อใหญ่เรวัตมาตรวจสอบ นี่ก็บอกคุณภาพได้พี่น้องว่าพ่อใหญ่พีระพันธุ์เล่าตรงมาตรงไป แล้วเล่ารักษาผลประโยชน์ให้คนไทยอีหลี แม้แต่กรณี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี่คุณพีระพันธุ์ก็บอกว่าบ่เห็นด้วย ถ้าจะเอาเรื่องพลังงานมากดดันพี่น้องคนไทยให้เฮายอมเซ็นสัญญายอมรับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เฮาจะเสียผลประโยชน์มากมายให้กัมพูชาได้พี่น้องครับ มันบ่มีผู้ใดกล้าขัดใจ แต่ว่าพ่อใหญ่พีระพันธุ์เราบ่ยอม สถานการณ์ตอนนี้ มันมีคนพากันไปตีกอล์ฟอยู่เขาใหญ่พี่น้องไปเช็คเอาโลด มีแต่นายทุนใหญ่นายทุนพลังงานนายทุนน้ำมัน มีแต่มหาเศรษฐี แล้วก็มีคนที่มีอำนาจที่สุดในประเทศไทย ที่ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวพุ่นล่ะเขาไปตีกอล์ฟนำกัน หลังจากนั้นเขาก็ต้องจัดการ อีหยังที่มาขัดขวางผลประโยชน์ของเขา เขาก็ต้องจัดการไป พี่น้องไปเบิ้งโลดครับ คันเฮ็ดให้เขาเครียดขึ้นมานะ อย่างพ่อใหญ่ที่บ้านอยู่ในป่านะ เบิ่งสภาพเอาซะ ตอนนี้เบิ่งบ่ได้ หมุนอุ้ยปุ้ย เห็นบ่ อย่าได้บังอาจขัดขวางผู้มีอำนาจผู้ยิ่งใหญ่ พอมองย้อนกลับไปพ่อใหญ่พีระพันธุ์น่ะผมห่วงว่าเราสิบ่ยั้ง ถ้าเรากระเด็นกระดอนหายไป พวกเฮาคนไทยก็ต้องตกอยู่ใต้อำนาจ ตกอยู่ในกำมือของนายทุนพลังงานอีกต่อไป บ่ฮู้ว่าอีกชาติใดจังสิได้ลืมตาอ้าปากกันขึ้นมาได้อีกรอบนี้ เพราะฉะนั้นรอบนี้มันมีความจำเป็น ที่พี่น้องคนไทยทุกหมู่ทุกฝ่ายสิมักพรรคใดสิมักนักการเมืองท่านใดก็ตามดอก แต่กรณีคุณพีระพันธุ์นี่เฮามีความจำเป็นต้องซอยกันปกป้องเรา เฮาต้องออกมาแสดงพลังซอยกัน save ซอยกันแชร์ซอยกันโพสต์ไปเฮ็ดได้ง่ายๆครับ พิมพ์ขึ้นไปแชร์กันไปในแฮชแท็ก save พีระพันธุ์ ง่ายๆเท่านั้นแชร์กันไปให้มันกระจายให้มันกระหึ่มให้มันดังทั้งประเทศไทย ให้นายใหญ่เขาได้รู้ ว่าพี่น้องประชาชนดูอยู่ คุณจะทำอะไรตามใจ คุณจะทำอะไรเพื่อเอาใจนายทุนอย่างเดียวไม่ได้ พวกเราคนไทยไม่ยอม พวกเราจะปกป้องคนที่ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของพวกเรา เราจะไม่ยอมให้ท่านทำอะไรได้ตามอำเภอใจ พวกเราพี่น้องคนไทยขอบิณฑบาตไว้ ขอบิณฑบาตคุณพีระพันธุ์เอาไว้ นายใหญ่โปรดไว้ชีวิตเขา เราต้องการให้ผู้ชายคนนี้ทำงานทำเรื่องดีๆ กับพี่น้องคนไทยกับลูกหลานของเราต่อไป ให้มันสำเร็จ พวกเราขอเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นต้องซอยกันครับ พวกเราพี่น้องชาวอีสานก็ต้องเคียงบ่าเคียงไหล่พี่น้องคนไทยเหมือนประเทศด้วยกัน เพราะฉะนั้นเรื่องคุณพีระพันธุ์มีความจำเป็นครับ พี่น้องชาวอีสานของเราต้องออกมาซอยกัน save พีระพันธุ์ให้ได้ครับพี่น้อง